อันนี้เป็นแบบเม็ดเดียวนะคะ ใช้ประคำของครูบาบุญชุ่มมาประดิษฐ์ เป็นแหวน อันนี้เป็นข้อมือค่ะ เป็นแหวน ประคำของครูบาบุญชุ่มจะมาเป็นเส้นแบบนี้นะคะ สีงาช้าง ขนาด6มิล เนื้อกลมเกลี้ยงนะคะ วาวสวย มาเป็นเส้นแบบนี้ 1 เส้นมี 108 เม็ดนะคะ เราสามารถนำมาประดิษฐ์เองเป็นอะไรก็ได้ ไม่จำเป็นต้องเป็นประคำอย่างเดียว ที่เรานำมาประดิษฐ์เองนะคะ ก็จะเป็นสร้อย สายคล้องแมสนะคะ เป็นแบบสายคล้องแมส หรือว่าจะเอามาเป็นสร้อยก็ได้ เป็นข้อมือหลายๆทบก็ได้นะคะ เส้นนี้เราใช้ความยาวทั้งหมดของเม็ดประคำเลยนะคะ 108 เม็ด แล้วก็พอดีว่าเพื่อนเราเนี่ยส่งมาให้จากพม่า2เส้น เราก็แบ่งทำข้อมือ แล้วก็ทำแหวนน่ารักน่ารักนะคะ คือเราเชื่อมั่นในครูบาบุญชุ่ม เราเชื่อมั่นในครูบาบุญชุ่ม เราแค่มีประคำของท่านสวมติดใส่มือ อันนี้แบบ1เม็ดนะคะ แล้วก็ที่จะมีทำแบบ3เม็ด นี่เหมาะกับนิ้วของผู้หญิงสวยมากเลยนะคะ อันนี้ แบบ5เม็ด แบบ5เม็ดเนี่ยจะค่อนข้างใหญ่เกินไป แล้วก็ใส่แล้วเนี่ยจะหนาเกินเข้ามาเยอะเลยนะคะ แบบนี้ แล้วก็มีแบบเม็ดเดียว แบบเม็ดเดียวนี้แบบไม่มีเพชร แต่อันนี้มีเพชร อันนี้มีเพชรค่ะ เราสามารถนำมาประยุกต์เองได้นะคะ อันนี้เป็นเม็ดประคำที่ผ่านการปลุกเสกแล้วจะมาเป็นเส้นๆแบบนี้เลย เส้นหนึ่งมี108เม็ด ขนาด6มิลนะคะ ขนาดเท่ากับ ข้อมือที่เป็นด้ายแดงอะค่ะ เมื่อเรานำมาประยุกต์เอง นำมาประยุกต์ในแบบที่ชอบ ในแบบที่สวมใส่เอง เราก็จะรู้สึกว่าอยากจะใส่ตลอดเวลานะคะ สวย ก็เพื่อนๆท่านใดสนใจ ทักมาได้นะคะเราจะต้องทำการจองก่อนนะคะจองจากพม่าก่อนแล้วถึงจะมาทำมากระจายให้กับเพื่อนๆได้ตรงนี้มี108เม็ดต่อ1เส้น 1เส้นอยู่ที่ประมาณ159บาทนะคะเพื่อนๆสนใจทักมาได้ค่ะ